สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนช่าง ทุกท่านนะครับ วันนี้ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ฟอร์ดเฟียสต้า นะครับที่ หลายๆคนเนี่ย หรือช่างหลายๆท่านนี่เปลี่ยนผิดนะครับ เรามาดูน้ำมันเกียร์ออโต้รุ่นนี้มันใช้ เบอร์ 75 นะครับ 75 อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นของศูนย์น้ำมันจากศูนย์ เพราะรุ่นนี้ มันเป็นรุ่นคลัตช์ เขาเรียกว่าคลัตช์แห้ง นะครับรุ่นคลัตช์แบบแห้ง เกียร์รุ่นนี้มันเป็นเกียร์รุ่น Power Shift นะครับ Power Shift เดี๋ยวเราจะมองเห็น ชัดๆเดี๋ยวจะชี้ให้ดูชัดๆกันว่า เนี่ยเห็นไหมครับ ตรง Power Shift Twin Drive คลัตช์นะครับ ในรุ่นนี้ จะเป็นรุ่น คลัตช์แห้งนะครับ คลัตช์แห้ง คลัตช์ชุดคลัตช์กับชุดหวีเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเกียร์ธรรมดานะครับ นั้นแล้วน้ำมันที่เติมในรุ่นนี้ ก็เป็นน้ำมันเกียร์ของเกียร์ธรรมดา นะครับ ที่ถ่ายก็ อย่างที่ เห็นไปในรูปนะครับ เติมก็ต้องเติมรูหายใจนะครับ จะมีจุก จะประมาณ ข้างๆเกียร์เนี่ยนะครับที่ไฟส่องดู น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์รุ่นนี้ ใช้อยู่ประมาณ 1.8 ลิตรนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ฝากเพื่อนช่างตอนเอาไว้นะครับ เวลา เปลี่ยนน้ำมันเกียร์รุ่น เฟียดต้า เครื่อง 1,500 1,600 ก็ ใช้น้ำมันเกียร์เบอร์ 75 นะครับ ให้ถ้าไม่แน่ใจก็ เปิดดูคู่มือ ของรถนะครับ แต่ละรุ่น นะครับ เติมผิดอาจจะทำให้เกียร์พังนะครับ ก็เลย นำเคล็ดลับดีๆ มาบอกกล่าวกัน หวังว่าคลิปคงจะมีประโยชน์กับทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ